คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับผมเวลาของหมูเทรดมาแล้วนะครับผมตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้วันนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับ สองพันยี่สิบ เวลา <coughs> เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเซตเมื่อวานก่อนนะครับ ผม capture ไว้นะครับผมเมื่อวานก็เซตนะครับจบที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองจุดห้าห้า นะครับ อันนี้ของวันที่ ยี่สิบหก สิงหานะครับผม บวกไป หกจุดห้าหก นะครับ แล้วก็มีหุ้นที่ผมเรียงไว้นะครับ ก็แดงกับเหลืองนะครับ เขียวน้อยมากนะครับ เขียวจะมีมิ้นท์กับ ที ยู นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูเช็คดูแล้วกันนะครับ ว่ามียังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผม โอเค วันนี้มาดูเซตนะครับ ของวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด บ่ายโมงครึ่งนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบจุดแปดสาม นะครับ บวกไป แปดจุดสองแปด นะครับ ก็บวกค่อนข้างเยอะนะครับ เอ่อ เฮียหมูยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ลงนะครับ เล็งอยู่ มีเล็งอยู่นะครับ แต่ว่า เอ่อ ราคามันไม่ลงมาให้ผมซื้อนะครับ ก็เลยทิ้งไว้ก่อนนะครับ อาจจะรอวันศุกร์หรืออาทิตย์หน้าไปเลยนะครับผม คราวนี้ เอ่อ น้องๆอาจจะมีคำถามนะครับ วันนี้ วันนี้วิดีโอวันนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอบอกนิดนึงนะครับ เอ่อ เฮียครับสนใจแต่ยังไม่มีเงินลงทุนนะครับ ทำยังไงดี ประมาณนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นนะ เอ่อ ผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าอย่าง อย่างเช่นเปิดพอร์ตไม่ได้ เอ่อ เฮียจะ ผมจะดูชาร์ตยังไงดีอะไรอย่างงี้นะครับ มีวิธีหนึ่งครับ สมัยก่อนนู้นนะผมเคยทำอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้เปิดพอร์ต ไม่ได้ ไม่ได้เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์นะครับ ผมทำยังไงรู้ป่ะ แต่ก่อนมันมีหนังสือพิมพ์นะครับ ทุกวันนะครับ อะไรนะ กรุงเทพธุรกิจมั้งนะครับ ตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องเลยนะ เรื่องหุ้นนะครับ แต่ว่าอยากลองซื้อ แต่ว่ายังไม่มีตังค์ที่จะลงจริงนะครับ ทำยังไงดี ผมก็เลยมาคิดว่าลองเล่นแบบเปล่าๆอ่ะนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ถ้าคนบางคนที่เล่นหุ้นแล้ว เขาก็ต้องบอกว่าเฮียไม่ได้หรอก มันต้องมีค่าธรรมเนียม คิดอย่างนี้ ไว้ก่อน อันนั้นไว้ก่อนนะครับ เอาจริงๆแล้วค่อยมาว่ากัน แต่ตอนนี้คือถ้าฝึกหัดนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ ก็คือลองเล่นแบบเปล่าๆนะครับ ดูยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา แนะนำเป็นวิดีโอต่อไปนะครับ วิดีโอข้างหน้าละกันนะครับผม ผมจะมีเว็บเว็บหนึ่งนะครับ เข้าไป สมัครฟรี ดูชาร์ตฟรีนะครับ ดูกราฟ ดูชาร์ตอะไรเงี้ย ฟรีนะครับ แล้วถ้าใครสนใจพวกอัตราแลกเปลี่ยนก็สามารถที่จะดูได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถที่จะดูคริปโตเคอเรนซีก็ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ฟรีนะครับ แต่มันมีข้อ เขาเรียกว่าอะไร ข้อจำกัดนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่ง นะครับ พอดีว่าวันนี้ไม่มีเวลาและเมื่อวานผมก็หยุดไปด้วย <laughs> ก็เลยคิดว่าจะเป็นไว้เป็น วิดีโอข้างหน้านะครับ สมัครฟรีนะ สมัครฟรีแล้วก็ดูฟรีนะครับ แต่ว่ามีข้อจำกัดนิดนึง แต่ก็โอเคนะครับ ก็โอเคดูชาร์ตไว้ แล้วจะเล่นยังไงใช่ไหม ก็คือดูราคา เฮ้ยดูชาร์ตก่อน เฮ้ยผมสนใจชาร์ตนี้ หุ้นนี้ชาร์ตนี้สวย น่าจะขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ว่า เออ ขึ้น แล้วก็ ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ถ้ามันลง ก็จะลงกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะขาย คือ ตั้งกฎของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเล่น เล่นเล่นครับ ลองลงเล่น ลงเล่นเล่น เออ สมมติว่าตั้งไว้ เออ ช่วงนี้ไม่มีตังค์แต่ผมจะเก็บตังค์หนึ่งหมื่นบาท อ่ะ เราก็ตั้งเป็น หนึ่งหมื่น ก่อน แล้วก็หุ้นนี้มันเท่าไหร่วะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ ต้องซื้อ ร้อยหุ้นขึ้นไป ร้อยหุ้น สองร้อยหุ้น สามร้อยหุ้น สามร้อยหุ้นนะครับ ไม่ใช่แบบหนึ่งหุ้น สองหุ้นไม่ได้นะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ล็อกไว้เลย หุ้น หุ้นหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ สมมติว่า สมมุติว่าปตท.นะครับ จะซื้อเนี่ย ต้องเป็นร้อยหุ้น สองร้อยหุ้น สามร้อยหุ้น สี่ร้อยหุ้น ห้าร้อยหุ้น อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูตรงนั้นปุ๊บ เอ๊ะ หุ้นละ สามสิบแปด บาท เราก็ซื้อได้นี่หว่า สามสิบแปด บาท ไม่ใช่นะครับ คูณร้อยนะครับ ก็เป็นเท่าไหร่ สามพันแปดร้อย บาท ถูกไหม ร้อยหุ้นนะ ถ้าร้อยหุ้นก็คือสาม สามพันแปดร้อย บาท ถ้าร้อยหุ้นก็เป็น สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม ก็คิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิธีการทำก็คือจดครับ เดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์ทันสมัยนะครับ แต่ก่อนผมเขียนครับ และปัจจุบันนี้ผมก็เขียนครับ <laughs> เขียนถนัดเขียนมากกว่า ก็ใช้ใน Excel ครับ วันนี้วันนี้ลงวันที่นะครับ หุ้นนี้ ราคามันอยู่ตรงนี้ ผมซื้อในราคาตรงนี้ นะครับ กี่หุ้น แล้วก็รวมว่า สมมติว่า สามสิบแปด บาท ผมซื้อ สองร้อย หุ้นก็คูณ สองร้อย เป็นเงินที่ลงทุนไปจริงๆ ก็คือเล่นๆเปล่าๆนี่แหละ เท่าไหร่ก็ว่าไปจดไว้ นะครับ แล้วก็ถัดไปฝั่งนี้อีกแล้วก็เวลาขายเราก็ขายในราคาเท่านี้ กี่หุ้น total แล้วก็มา balance ตอนที่ลงกับตรงที่ตอนที่ซื้อกับตอนที่ขายมาลบหักลบกันเป็นกำไร นะครับแล้วถ้าใครเก่งตัวเลขก็สามารถที่จะทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ถูกไหม อันนี้คูณร้อยมาหารด้วยตัวนี้อะไรเงี้ยนะครับก็ลองทำเป็น เอ่อ Excel มา เอออย่างนี้เลยนะครับ ทำพอร์ตของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับลองดู อย่างเงี้ย ฝึกหัดครับระหว่างเราเก็บตังค์ที่จะมาลงจริงๆนะครับดูซิว่าเรา ได้กำไรไหมหรือว่าขาดทุนอ่าถ้าขาดทุนปุ๊บเราก็ต้องมาคิดต่อว่า เออเราเราดูชาร์ตผิดตรงไหนวะหรือว่าเราคิดผิดตรงไหนวะเฮ้ยทำไมมัน ทำไมมันอย่างนี้วะเราไม่มันไม่ตรงเป้า ที่ตั้งไว้วะอะไรเงี้ยไม่ตรงตามที่เราคิดไว้ว่าอะไรเงี้ยเออประมาณนี้นะครับก็ลองดูละกัน นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ให้ดู ชาร์ตโตนะครับ ตอนนี้ ไม่โฟกัสเลยอ่ะ อ่าโอเคตอนนี้พักเที่ยงอยู่นะครับก็นะครับเซตวันนี้ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมมันน่าเบื่อไหมมันไม่เคลื่อนไหวเลยอ่ะ <laughs> อันนี้คือพักนะพักเที่ยงปุ๊บแม่งแม่ง ไม่น่าดูเลยนะครับ มันจะจืดๆนะครับจืดๆ นะครับ แล้วเวลา เวลา กระดานแม่งสีแดงปุ๊บเนี่ยโอ้โหแบบเซ็งเลยนะ <laughs> ตรงนี้ตรงนี้แดงตรงนี้แดงเป็นแถบอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหเครียดมากนะครับ <laughs> ถ้าเห็นเขียวๆหน่อยจะเอ้ยอารมณ์ดีเว้ยอะไรอย่างงี้นะ อืม โอเคประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยววิดีโอ ข้างหน้านะครับก็จะมาแนะนำเว็บ service เว็บหนึ่งก็คือสำหรับที่จะดูชาร์ตนะครับก็ระหว่างนั้นน้องน้องๆก็ไปหาดูว่าเฮ้ยหุ้นมันมีอะไรบ้างวะมันชื่อตัวตัวอักษรอะไรบ้างวะนะครับ เอ่อสามารถที่จะหาดูใน ในไหนวะเดี๋ยวผมลองหาดูก่อนนะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับลอง Google ดูนะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับเข้ามาก็จะมี บึ๊บบึ๊บบึ๊บเยอะแยะไปหมดนะครับก็ลองหาดู นะครับแล้วก็มีคอนเทนต์อะไรที่น่าอ่านก็อ่านไปก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่นะครับ โอเควันนี้ก็มี ไม่สั้นนะ คุยมาเก้า เก้านาทีกว่า <laughs> เดี๋ยวนี้ผมคุยคุยเยอะว่ะโอเคโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะหมดแล้วมั้งแล้วไว้เจอกัน คลิปหน้าครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมยกนิ้วนะครับถ้ายังไม่ได้ติดตามช่องหมูทดลองก็ช่วยกดติดตามช่องหมูทดลองด้วยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า กับหมูเทรด
Get up! Get up! Get up!